ขอทำความเคารพ พระครูสังวรธรรมโชติ เจ้าอาวาสวัดโคกยาง และเจ้าคณะอำเภอกันตัง พระอุปัชฌาย์ที่เคารพอย่างสูง พระสงฆ์ทุกรูป เจริญพรญาติโยมทุกคน ที่ได้มาทำบุญเดือนสิบ ซึ่งเป็นวันต้อนรับตายายในวันนี้ ทั้งนี้เพื่อเป็นการอุทิศส่วนกุศลให้แก่ ดวงวิญญาณของบรรพชน ที่จะมีขึ้นทุกปีในวันแรมหนึ่งค่ำเดือนสิบ ซึ่งเชื่อกันว่า ดวงวิญญาณของบรรพชน และญาติที่ล่วงลับไป เป็นเปรตจะได้รับการปล่อยตัวมาจากนรก ที่ถูกจองจำกันอยู่เนื่องจากผลกรรมที่เคยสร้างไว้ เมื่อตอนยังมีชีวิต แต่ก่อนอื่น ฉันเองพระลุงชา นะ อย่าคิดว่ามาเทศกันเลยมาวัด พวกเทศเหลาชาติไปวัดวันนี้ มาเทศอย่าอย่าเทศกัน มาคุยเรื่องธรรมะ กับพระลุงชาให้ฟังกัน เพราะว่ามีบางบางเรื่อง ญาติโยมอาจจะ เข้าใจอยู่แล้วก็มี บางเรื่องไม่เข้าใจอยู่ก็มี แล้วมาทำความเข้าใจกัน ถึงหนัง กว้างเทศกว้างธรรมส่วนมากเรานั่งคุยกัน แต่มากันหนังจิม จิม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  ก็อนุญาตให้ ให้ชิมได้คุยกันได้ ไม่ต้องเครียด ที่เป็นที่นั่งน่าตั้งเขตอยู่อย่าง ว่าไปทำบุญที่ไหนก็แล้วแต่ เราก็จะได้เห็นกันว่า ส่วนมากคนยิ่ง คนใจไม่รู้ว่าให้ไปน้อยหมด ไม่ว่าทำบุญได้ไหม นี่หลอกแรกที่นับได้ว่าคนยิ่งนะว่าจะ มากว่าจะกล้าลอยคนไหนมั้ง คนใจยังจะยี่สิบคนถึงมาไม่รู้ กล้าไม่คือนะแต่จริงๆแล้วนี่ทุกคนถึงถึงกล้าวกันเนี่ย จะกินเหล้าจะเมายาจะเที่ยวจะปั่นพื้นกันแล้วแต่ ก็ต้องมาวัดทุกคน คนใจก็ถึงไม่ก่อยข้าวก็วัดทุกตายก็เข้าวัด เรื่องวันนี้ที่ชาติมาคุยให้ฟังเนี่ย เรื่องธรรมะคือจะแปลธรรมะให้ฟังกัน บอกแล้วไม่ใช่ตีดกันโต๊ะตีดก็โต๊ะพัดกันมาเรา แต่ว่าคนที่โต๊ะพัดมากที่สุดนั่น รู้ไหมเคย เคยรู้มั้งคนที่โต๊ะพัดมากที่สุดคนค่ายก๋วยเตี๋ยว โต๊ะพัดตั้งวันก็ยังค่ายดีมากโต๊ะพัดมาก ก็ ก่อนอื่น อยากจะให้ญาติโยมทุกคน กล่าวนะโมตัสสะ สักสามรอบสามจบคน ตัวนะโมตัสสะ โรโรว่ามันเป็นคำขึ้นตนไม่ว่าจะสวดมนต์ไหว้ปลาทำคาถาคมอะไรต่างๆเนี่ย ไอ้ศักดิ์สิทธิ์เอกลักษณ์นี่ต้องนะโมตัสสะเพราะฉะนั้น ไอ้ญาติโยมทุกคนนะโมตัสสะสามจบพร้อมๆกัน จันนับหนึ่ง นับสองนับสามเอาเปล่า ดังๆโยมดังๆ ไม่ไม่ปล่อยปลอมมาเท่าไรก็ไม่เป็น เอ่อ เจ้าเองก็อยากจะให้กล่าวนะโมตัสสะก็อยากจะถ้าอยากโยมว่าคำว่านะโมตัสสะ แต่เรากล่าวก็ทุกที่ที่มาวัดที่แรกกันทุกที่ แปลว่าปลื้อโยมรู้ไหม ใครรู้มั้งยกมือขึ้นว่าแปลว่าปลื้อ ไม่ เราแปลว่าปลื้อก็นะโมก็นะโมกัน อาจารย์เล่าให้ฟังว่าเตมาของนะโมตัสสะเนี่ย เตมามาจากไหน แล้วแปลว่าปรือ บอกอาจารย์มาคุยที่ไม่ไม่ไม่คุยให้เครียด คุยเราได้ความรู้ไว้ตั้งใจควันแต่ลบไปเหลาอีน้องโต๊กลูกล้านโต๊กอ๋ออาจารย์รู้มาเลยบนคันนะโมตัสสะแปลว่าปรือต้นไม่รู้ที่ลบไปบอกปีที่บ้าน นะโมตัสสะ ถือว่าเป็นคำกล่าวบูชาพระเจ้าพระพุทธเจ้า การตั้งนะโมสามจบสำหรับที่มาของการบูชาพระบรมศาสดาหรือบทสวดนี้เราว่ากันแต่ละคำมาจากที่ต่างๆ ถือกันว่ากล่าวคำสรรเสริญพระพุทธเจ้านั้น คำว่านะโม คำว่านะโมว่ากันว่าเป็นคำ เพลงยกย่องพระบรมศาสดาจากซาอาซาตาคิริยักษ์นาเตือกเก้าซาตาคิริยักษ์ ผู้เป็นบริวารของท้าวเวสสุวรรณฟังนี้ท้าวเวสสุวรรณดัง เราเคยทำปลาที่ไหนมันก็ทำเด็กปลาเวสสุวรรณกันแหละ กลางเมื่อมีโอกาสได้รับความชัดจาก ความพระสัจธรรมจากพระบรมศาสดาคือพระพุทธเจ้าแหละ จนมีจิตเลื่อมใสศรัทธาเลยเปลี่ยนคำยกย่องบูชาพระพุทธองค์ด้วยคำว่านะโม อันหมายถึงพระผู้มีพระภาคทรงเป็นใหญ่กว่ามนุษย์เทพยดาพรามมารยักษ์และสัตว์ทั้งปวง อันคำว่านะโม คำว่าตัสสะเป็นคำคำกล่าวสรรเสริญพระบรมศาสดาจากอสุรินทราราหู ผู้เป็นยักษ์ที่มีกายใหญ่โตเท่ากับลูก มีจิตปรารถนาจะได้ความธรรมของพระบรมศาสดาบาง แต่ด้วยตนเป็นผู้มีกายใหญ่โต จึงคิดไปเอง ว่าพระผู้มีพระภาคเป็นมนุษย์ที่มีพระวรกายเล็ก ว่าพระพุทธเจ้าตัวเอียดเนี่ย เขาเป็นยักษ์เขาใหญ่ หากจะข้าวคว้าวก็ต้องก้มลงมองด้วยความลำบากจึงไม่ยอมไปคว้าพระพุทธองค์ เพื่อกวางธรรม นานวันข้าวเอ็นเล่าเทพยดาเจ้าและพลุ่มตามไปข้าวคว้าว ซึ่งไม่อาจอาการใจได้ ก็ตามเทพยดาเจ้าโลกนั้นไปด้วย โดยตั้งใจว่าจะรายเวทมนต์ย่อกายให้เล็กก้าวไปเฝ้าพระผู้มีพระภาคเจ้าเพื่อข้อความธรรม แต่พอมาถึงที่ประทับ อัศสุรินทราราหู แทนที่จะก้มลงมองดูพระพุทธองค์ กลับต้องแอนหน้าขึ้น อย่างที่สุดเพื่อชมพระพุทธลักษณะอันงดงามของพระมหาบุรุษตั้งแต่พระบาท จนถึงพระพักตร์ ตั้งแต่หัวรถตีแล้วบรรเราบาพนันกัน พระบรมศาสดาทรงแสดงปาฏิหาริย์นิมิตพระวรกายใหญ่โตไล่เต่าตัว อสุรินทราราหูเพื่อให้สุรินทราราหูเห็นว่าอย่าคิดว่าใหญ่โตกว่าคนอื่น เพราะในที่แห่งอื่นนะจะมีคนที่มีร่างกายใหญ่โตกว่า ตัวเองก็เป็นไปได้ แล้วพระบรมศาสดาก็ได้แสดงปาฏิหาริย์พาสุรินทราราหูขึ้นไป ใน นาพรหมโลกจันบนเผื่อประจักษ์โดยตาวานาตีแห่งนั้น ล้วนแต่มีผู้ตัวใหญ่โตกว่าสุรินทราราหูแต่ตั้งสิ้น นับตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาสุรินทราราหูก็ลดมานาทีที่ เลิกทะนงอวดตัว แต่หลังจากได้ความตามประเทศนาแล้วจึงเกิดความเลื่อมใสในพระพุทธศาสนา ตื้อเอา พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เป็นสรณะแล้วกล่าวสรรเสริญพระบรมศาสดาว่า ตัสสะ แปลว่าบูชานอบน้อม นมัสการนั่นเอง คำว่าภควโตว่ากันว่าเมื่อครั้งที่เท้าจะ ตุมาราชตั้งเซผู้มีหน้าที่ดูแลประตูสวรรค์ตั้งเซติดปลอมบริวารได้ป้ากันมาก้าวเฝ้า พระบรมศาสดาแล้วทูลท้าปนา พระบรมศาสดาทรงแสดงธรรม จนเกิดความเลื่อมใสศรัทธาจึงแต่งบูชาคำวัดซาถูขึ้นว่า ปักตวาโต แปลว่าพระผู้ มีพระพักตร์เป็นผู้จำแนกธรรมอันหญิง ยังไม่มีใครหญิงขวา อะระหะโตเป็นคำกล่าวสรรเสริญของท้าวสักกะเทวราช เจ้าสวรรค์ทั้งหกจัน แปลเป็นใจความว่าอรหันต์เป็นผู้ไกลจากกิเลส คำว่าสัมมาสัมพุทธัสสะเป็นคำคำกล่าวยกย่องสรรเสริญของท้าว มหาพรหม หลังจากได้ความธรรมจงเกิด ธรรมจักษุคือปัญญาที่รู้เห็นธรรมจึงเปลี่ยนคำสาธุการว่า สัมมาสัมพุทธัสสะ หมายถึงผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานโดยพระองค์เอง ทรงรู้ดีรู้จริงรู้ยิ่งกว่าผู้อื่นใดรวมเป็นบทเดียวกันว่านะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ตั้งนี้เป็นคำขึ้นต้น ของการสวดมนต์ต่างๆที่เราใช้จนถึงปัจจุบัน อันเหล่าให้ควังแปลควังกันให้พวกเข้าใจเป็นสังเกต เพราะว่าเวลามันก็กระชั้นชิดนาฬิกาฉันจะไม่ได้พามาปลาที่แขวนนาฬิกาไม่ได้ ไม่รู้เวลาซึ่งตอนเดียวอีพ้นเวลาแล้วปลาฉันข้าวมั่งโยมบางคนก็มาแล้วแค่มีลบ ติงลูกไว้มั่งที่เรื่น ทีนี้ไอ้ลูกไอ้ คนที่เรื่นเล่ลูกอยู่เอง บนหลาวตัวเดียว นาฬิกาปลาแขวนนาฬิกาไม่ได้ปกติราคาแขวนไม่คาด จริงๆแขวนเรือนไม่ใช่แพงเรือนราคาพันว่าบาทไม่ใช่โค แต่ว่าก็คนที่ก็แขวน เรือนมันเป็นล้าน สามสิบล้านมียี่สิบสามสิบเรือน มีสิบสองชั่วโมงเต่ากันหนึ่งสองสามสี่หกเจ็ดแปดสิบสอง เราเรือนยี่สิบสามสิบล้านเธอไปน้อย แต่ว่าที่ว่าคือลบไปแล้ว ถ้าว่านาคาเคยได้มาแคว้นเป็นไงเป็นโต ตอนคิดแล้วถ้าว่าเรือนหนึ่งสามสิบล้านนี่ ตาปลาก็เคยสามเททิพเรือน เต่าโดย เวียวมาจากไม่เจอที่พร้อมชั่วโมงเต่าเขานี่ ก้องจ้างเขาไปใจตายที่ปันว่าบาทปันเพชรแต่ไม่ได้แคว้น ก็เขา พ่อก็ตั้งกรรมการครอบครัวกัน ขึ้นเผื่อนมาแล้ว ยืมเผื่อนมา เผื่อนเจออะไรไม่รู้ คืนหมดแล้วไม่รู้ชื่ออะไร เอาทำไมจำไม่ได้ มันตายหมดแล้ว ทำไมตายหมดแล้วไม่รู้ ตอนยายยืมนะ หน้าคาคนนี้ตอนยายยืมถ้ายืมเพื่อนน่าจะตายกันเหล่า ถ้ายืมนะคนนี้ยืมหน้าคาก็ตายตายชาติไม่รู้สักคน แต่ว่าเป็นใหญ่เป็นโตไปแล้ว กะเคยทำกำไรไว้สักวันหนึ่งโยมเออ กะได้รับกรรมนั้นเองแบบนี้เราได้แต่หนัง บุญกันว่าโอ้ไม่เลยกินแล้วโบนี่อยู่กัน ไอ้ก็รวยกันแต่เขา เราทำแต่สิ่งที่ดีๆอยู่ แล้วก็ได้ดีเองมาวัดทำบุญวันนี้เราต้อนรับบรรพบุรุษ ก็ถือว่าเป็นการสร้างความดีอุทิศ ส่วนกุศลให้บรรพชน เปลี่ยนกล่าวเรียกว่าจะได้รับการปล่อยตัวมายังมนุษย์โลกโดยมีจุดประสงค์ในการ มาเพื่อก่อส่วนบุญจากลูกหลานญาติพี่น้องที่ได้เตรียมอุทิศไว้ให้ ซึ่งเป็นการแสดงถึงความกตัญญูกตเวทีต่อผู้ล่วงลับไปแล้วนั้น แล้วจะกลับไปยังนรกอีกในวันแรมสิบห้าค่ำเดือนสิบ ที่ญาติโยมตั้งหลายมาทำบุญในวันนี้ถือเป็นการ บ้านเราเขาเรียกว่าตอนรับเปรต และการ ทำบุญในวันแรมสิบห้าค่ำก็เป็นการส่งเปรตกลับเมืองนรก ซึ่งญาติโยมก็ได้เตรียมสิ่งของอาหาร มาต้อนรับทุกตองกันอยู่แล้ว แต่บางที่อาจไม่เข้าใจว่าสิ่งของที่เราเอามาที่ตั้งกันอยู่เต็มเนี่ย ว่า พอเขาว่านุ่มบาก็นุ่มบาก็ว่าตอดมันก็ตอดมันก็ว่าล่าก็ล่า มันมีความหมายมันมีที่มานะ เดี๋ยวฉันจะหลายกว้าง ว่า ล่าคือไอ้ไรนุ่มบาไม่ถึงไอ้ไร เดี๋ยวใช้กันเตะได้มามาคิดได้ความรู้นี่ กันเตะก็จะใจเอา ถ้าไหวในวัดวัดตัวเดียวใจ การน้ำมันรถกระเทียเอง มาเองก็ต้องลบเองเหล่า เพราะว่า ว่ารถมา ทุ่มไว้นี้ก็ต้องดีใจเจ้าวัดเอาเนี่ยเหล่ารถ เพราะฉะนั้นมาเองลบเอง แล้วก็การน้ำมันรถก็ไม่เอากากันเตะ การได้ไหววัดวัด ตั้งใจที่ว่า มาคุยกับ ทุกคนในวันนี้นะว่านุ่มพองมัน ว่าไม้เป็นสัญลักษณ์ เต้นเรือ แพ ที่บัพพบุรุษได้ข้ามห่วงนั่นนก สาเหตุก็กระดุมพองนั้น แพ้ดังแพ้ที่มีหนักนักเบายอมลอยน้ำและขี้ข้ามไปได้วันเด็กก็ลบกัน ที่นี่ล่า เรียกว่านุ่มล่าเนี่ย เป็นสัญลักษณ์เต้นเปร่ฟันเครื่องนุ่งงม พอกระนุ่มล่ามีรูปทรงดังผ้าทักโต ปับแป้ได้กับเบิ้ลเทือป้าป้าทุ่งป้าหมูป้าอ้อมมาเนี่ย นุ่มบา เป็นสัญลักษณ์แต้นลูกสบา ลูกบาแต่ก่อนลูกบาเรากลุ่มก็เล่นลูกบาถ้าเป็นคนต่อยลูกบาครับ นุ่มบาเป็นสัญลักษณ์แทนลูกบาสำหรับจ่ายเล่นตอนรับวันสงกรานต์ซึ่งนิยมเล่นกันสมัยก่อน ทีแรกไอ้เปรตเอาไปเล่นกันเนี่ย เอาไปเล่นได้นุกกันเนี่ยโอ้ยพ่อลูกหลานออกมาเดี๋ยวนี้นุกบ่ายใจ ขนมดีซ้ำว่าอีซ้ำมันเราอยากอีซ้ำหรือดีซ้ำคนดีซ้ำมั้งอีซ้ำมั้งอย่าให้ซ้ำกันเดียวกันเอาไปตะ เป็นสัญลักษณ์แทนเงิน หรือว่าเบียร์สำหรับจ่ายช่อย พอรูปทรงของขนมคล้ายกับเบียร์อ้อยสมัยก่อนสมัยก่อนก็จ่ายเบียร์อ้อยกัน ก็จ่ายเบียร์อ้อยสมัยก่อน อย่างนี้อย่างเราบางที่ก็ทำบางที่ก็ไม่ทำ การนุ่มกงหรือการนุ่มไข่ปลาเป็นสัญลักษณ์แทนเครื่องประดับ เอ๊ะรอรูปทรงมีลักษณะคล้ายกับเลยแว่นเป็นต้น วันนี้ญาติโยมได้มาทำบุญถือว่าเป็นคนดีมีความกตัญญูกตเวที การเป็นคนดีอยู่เบอร์ตกน้ำไม่เลยตกไฟไม่ไหม้ แคล้วคลาดจากยันตรายทั้งปวง มาวัดรับพรพระ ถือว่า เราจะได้บุญกุศลแรง เรารับพรพระเวลาพระให้พร เรากล่าวคำรับพรว่าพรือ โยม เล่นกันเล่นกันเวลาพระให้พรว่าพรือ ซาถูใช่ไหม ซาถู ที่นี่ซาถูอัน ตานึ่งครั้ง ซาถูแปลกวางเหลาแปลซาถูกวางเหลาบางทีซาถูใจรัวได้บอกว่าซาถูถูกระถูเอาเอาหมีกระหมีเอา ซาถูแปลว่ารับเดียว จบเดียว พอพระให้พรรับ รับเดียวจบเดียวคือกูอวยพรให้กันรับดิ ถ้าเขาอวยพรซามนเราซาถูกี่ครั้งอะโยม เราจะดัน แจ้งข้อบอกโยมว่ามาวันนี้เราคิดถึงผู้มีพระคุณ จะโชคดีมีสุข ก็ไอ้รวย แต่ไม่น่าถูอ่ะ เอาเอินเอาเอิน เล่นกันเพลินบอกแค่เพลินไม่ได้ถ้าเพลินเดี๋ยวแป๊บตามแป๊บแท็กด้วยกันรู้เรื่องนะ พ่อให้โชคดีพ่อให้รวยคิดได้ได้สมความปรารถนาปรารถนา พ่อคุณพระที่รัตนตรัยดลบันดาลประทานพร ให้ท่านโชคดี เจริญด้วยอายุ วันนะ สุขะ ปาละ ปังปังปังก็ให้รวย ก็ให้รวยก็ให้รวยก็ให้รวย เนี่ยปันเนี้ยไอ้ตกรางวัลที่ห้าไม่รางวัลที่ห้ากะตีเซ่อย่าเดี๋ยวว่าเดี๋ยวคอนเลย ไม่ตีเซ่กะตีสามอันตกจากรางวัลเออเจอกันจะอาจจะได้บ่ตกจากตัวนึงไอ้นี่พอตีห้าดังงือ ไม่รางวัลที่ห้าก็ได้รางวัลที่สี่ไม่ได้รางวัลที่สี่ก็ตีสามไม่ตีสามก็ตีช่องเอามาอยู่ ซาถูเลย ตรวจรางวัลที่หนึ่งไหวอาจารย์ กากันเจตนา ประทักประทะกันก็ได้จบลงแค่นี้ เจริญพร